โอ้ยแนวกินแนวนี้กูตาตามตัว
ไป เอาดิ เรามีหยังกินเขาใครหิวเขาแห้งเลยเด้นี่
โอ้ยบอกผากมึงเอ้ย
มีหยังกินมีหยังกินเขานะ
อันง้อมาเฮือนมึงถามกินอันนั้นถามกินอันนี้เดี๋ยวมึงมือมึง
ไม่อย่าเมาดูนะ
มือหนึ่งขวดมือหนึ่งแก้วบักห้าขวดมึงนี่ปลามากินมากิน
เขาผลิตให้กินพอแห้งเลย
นี่ปิ้งไว้สามตัวนี่
โอ้ยหิวเขาหิวเขา
มากิน
ไอ้หยังเนาะกินเขาเมีย
เสียดายตัวเราเฮียเบียเฮียบ่
อีหยังนี่
ปลาปลา
ปิ้งปรากฏ
เออ
โอ้ยตะแสบ
กินนี่เขากิน
โอ้ยหิวเขาหิวเขา อันสีในแม่เป็นเมียต้อนรับไปยังสีกัน
เออกูต้อนรับอยู่
เอาท่าตะละเนาะ
หูจัก
ไอ้ที่มาก่อนที่มาก่อน
หูจักไปหาตึกมาสแตกแน่
กูแสบนะปลานี่
หูจักจะสแตก
เอามาจะใส่ปลานี่กูแสบเลย
ปลามันก็ซื้อมาซื้อมาแล้วก็หูจักไปตึกแน่อาจจะจะกินจะกินหรอ
เยอะ
นาย
ตากันหรอกนะ เอาก็จมดูเนี่ย
บ่จมจังไหนมีแต่ขวดเบียร์ขวดเหล้า บ่หูจักไปหามากินมาอยากเอ๊ะ ขันแม่ถามกินเขากับหยังกับหยังมึงยังดีนะกูบ่ตำปลาแดกกินเลย
โอ้ยนั่นกัน
กูยังให้กินปลาอยู่มันดีเลยฟาบกินอะฟาบไปหาเตือก
โอ้ยจมดูแล้วเอาเลย
หัวก็ต้มตัวว่าหากินหาอยาก
ไปสิว่าไปตึกตั้มปลาตึกได้จะรับกระสอบคุณก็ได้ตัว
กินกับหูจักอาในกองเขาเนี่ยหูจักอาเนี่ย
ปิดปิดปิดกระสันบอกดู
เนี่ยไปหาตึกปลาผม
มากินหัวดอกเบี้ยก็ได้เอาเรือเอากระตานี่อย่าว่าไปตึก ลุก มามามาเฮ้ยไผบอกให้จมสิไปเอาแหนี่
ไปหยังน่ะไงกูไปหยังน่ะ
ฝนตกก็มาโลดไปตึกแหนั่นตัวคือจมแดด
โอ้
นี่แหนี่
ย
เห็นบ่แหนี่
บ้านก็ถึงย่ำแดดย่ำได้เลยฝนตกจะมาตก
เฮ้ย ไผบอกไม่อย่าจมเนาะ
เอาไปไปตึกบ้าง
ตึกฝนตกก็ได้ปลาตัว
ไปไปไปตึก ตึกบ้าง
ที่ใหญ่ตึกหิมะตกผมตึกหิมะเด้
เออหิมะกับหิมะ
โอ้ยแหนี่คือดึงยากแม่นแต่บุ กูโจทิมซื้อเอาไม่ก็ได้เด้อล่ะ
ว่ายเดี๋ยวเอากักไปนะเด้อบ่มีเงินพอบาทเด้อ
เนี่ยคือเขาล่ะซื้อให้
เออแล้วว่ากูกิน
ไป แหบ่ลุงดอกว่าบ่แม่นแห
มึงเหรอ
เจ้าของดอก
เออเอาไป
จูทิมก็เป็นอย่างมาบัดนี้เจ้าเอาดู
โอ้ โอ้ย
ไว้ตึกให้เบิ่งเป็นบุญตาเจ้านี่
คนขี่เมา
เจ้าเบิ่งไว้รวดตึกแหนี่
คนขี่เมาตึกแห ไปไปไปตึก
มามามา
อาจจะถ่ายแต่ชื่อให้กินหลาย
เออขี้ต้มกับมือครับ
หูจับไปตึกกินเลย ป้ามือบ่อยาก
โอ้ย
ตึกกินกับบ่เป็น
จมเป็นคักเนาะ
จะมันชั่ว อันย่ำไหนสิตึกปลานั่นย่ำไหน
ว้ายอย่าจมเลยนะเบื้องเอาโลดเป็นบุญตานี่
ห่วยกูจะทาเบิ้งน่ะเดี๋ยวกูกิน
สิ สิตึกให้เบื้องเป็นครั้งแรกในชีวิต
มันจะตึกได้เพราะโตบ่
เกิดมาห้าร้อยสี่สิบปีนี่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ยุคนี้ยุคโควิดก่อนจะตึกแหล้างมือก่อน
เป็นอย่างอีก
ล้างมือล้างมือ ยุคยุคโควิดปลาก็สิ
สิตึกสิตึกแหกะยานปลาติดโควิด
เออ
โอ
ต้องล้างเอาซะก่อน
้ยเจ้าก็ได้เนาะ
เอาล้างหน้าพร้อม
โอ้ยจะเป็นนายเถ่าอันนี้แห้งเด้
เอาเอาตึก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 มากันมาได้บ้างเออ
เดี๋ยว นี่หมอมาตึกแห เอากระตานี่บ่บ้านเจ้าพาเอากระตาไปตึกแข
เอา อันพอมึงสารไว้จังหน่วยของนะ ถามแน่มึงสารเป็นบ่ของก็ได้จะเบ้าให้แท้ กูได้กระตามาใส่พอดีเดี๋ยวไหน
นั่น ความผิดอีกแล้วที่บ่สารกระตาโอ้ยตับ
โอ้ย เตือกเตือกเตือกผุดปลาตุบตับตุบตับที่ผุนเบิ่งแน่ผุดปลา ได้
กลับเมื่อนี้แล้วสิได้สารของกัน
สารตัวเฉยเอากระตามาใส่ปลา
เกิดเป็นผัวนี่จังมันมันมีแต่แนวผิดเนาะ
บ้านใดผู้ที่เขาเอากระตาใส่มาตื้อเถอะ
หายใจกับผิด
โอ้
กินเหล้ากับผิด
วาน ได้บ่
เขาเขาวานลงให้หน้าบ่ฮื้นตือแข
พุ่นพุ่นพุ่นวานลงน้ำพุ่น
เบิ่งเบิ่งเป็นตัวอย่างนี่ หารุ่นโลดหารุ่นโลดใส่กระตาไปเอากระสอบมาใส่ไปไปเอากระสอบ
นี่ละนี่ละกระตาไก่มันเต็มมึงเป็นหยังคุยไร
ไปเอากระไปเอากระสอบโลดมาใส่ก่อนว่า พวด เจ้านี่สุดยอดหมันเลยแหล้วตึกเทื่อแรกในชีวิตด้วยนี่
โอ้ย บ่ได้มึงเด้อตายแท้ละมึง
ปลาข้าวลูกพ่อปลาข้าว
ตายแท้มึงตายแท้ตายถือแค่ประมาณนี้
ปลาข้าวลูกพ่อปลาข้าว
กูเสียมึงนอนค่อยสั่นเถอะเลยนาน กูหังบ่ว่ากูหังบ่ว่า
โอ้ ยมาดูพ่อโต
ปลาพื้นบ่อยากบ่ถือพวกตู
โอ้ยเป็นน้ำเมียนี่ล่ะจม
เชื่อนี่เด้อ
จมดูคักดูเนี่ย
วานไปอีก อีกเสียอยู่นั่นมันนี่ละกูเห็นอยู่ละกูเห็นแล้วแหละ
จะคนเสียมาจีบด้วยนี่
เศร้าพุ่น
โอ้ย เจ้านี่เนาะ
วานไปไม่ต้องเว่าดอก ถ้าบ่ได้บาดนี้ ตายเถอะ โอ้ย เดี๋ยวมึง
เจ้าหาเบิ่งโลดนี่
คันบ่ได้บัดนี้ เห็นดีกูแท้บัดลองดึงขึ้นมาเบิ่งคันบ่ได้พ่อโต
บ่ได้ก็เป็นน้ำเจ้าละจม
กูสิตำแก้วสับปะเด็กมึงจับมึง เอ้ยเดี๋ยวมาดึงจอมแหเบาๆนี่จ้างก็บ่ติดพ่อโต
ไม่เจ้าอย่าจมไม่ล่ะเถ่ามันเสียเลิกย้อนปากเจ้าได้ล่ะ
เอ้า บ่จอมจังไดเบิ่งจอมแหเนี่ยคันปลาแหมาถือปลามันก็นักตึงนักตึงตัว
โอ้ยเถ่าอันนี้จมดูคักแท้
โอ้ย เดี๋ยวสิเถียงเขาโบราณเว้าเราเถียง
บ่
ใครล่ะ
แล้ว
โอ้ย แพ้หัวมึงเลย
ว้าย ก็คือมาตึกเองนะนะ
ปลาก็ไม่ได้พ่อโต
โอ้ย
โอ้ย โอ้ย โอ้ยมึงคือตัวแขกมึงแท้
โอ้ยเต่าอะดิแม่
ตึกสองแจกสามเทียก็ไม่ได้พ่อโต สมน้ำหนัก
เจ้านี่แม่จมเป็นครับ
โย่ โอ้ยบ่ต้มจังไหน ตึกแค่เสียงเงี้ยกับบ่กู
โอ้ย
นี่ไปตายใส่กับไปเด้อบัดกูไม่ได้เอาข้อมึงกูจะไปหาเอาผู้ใหม่ก่อน
ไปเต่า
เบื่อเบื่อเบื่อ
จะแม่นเต่าขี่จมครับ
แค่ตึกแห ตึกแหขังไว้ก็ยังบ่ได้พ่อโตเสียซัวทำใดอีกเอ๊ะ
โอ้ย แม่
อีหยัง
ช่วงนี้โควิดตั้งแต่โควิดเข้ามานี่ งานลำเฮาก็ถูกยกเลิกเบิดรัฐบาลเพิ่นบ่ให้จัดเพิ่นสั่งห้ามเบิดทุกอย่างบัดนี้เงินเฮาลำได้ก็ซื้อกินซื้อกินใช้สอยไปสิเบิดล่ะเฮ็ดแนวใดต่อไปสิมีเงินใช้เทื่อนี้
จักก็กูก็อกอังอยู่ยัน
เออก็จังซั่นแหละเฮ็ดต้องคบก็คิดยาก
กูกูคืออยู่ยันกูคืออยู่หลายมือนะ
คิดแนวใดแม่
กูว่า กูขึ้น เอาอ้อมปูบักอื้ออย่างนั้นมากูว่าไปรักไปหยัง
เฮ้ย สิไปลักบักอือ
พ่อ พ่อเดี๋ยวไปขายมาซื้อหมากหมากกูก็บ่มีเงินซื้อ
เขาสิบ่จับบ่แม่
ว้ายมึงก็สิซัวไปเนี่ยบ่ว่าจังก็สิว่าไปรักบ่ก็ยังก็ยังเขาเห็นตีก็ยังว่ารัก
อืม ไปลักอีหลีนี่บ่
ไอ้นี่แล้ว
ไปเฮาซะ
ไปมื้อแรกเนาะ
เอาเอากระสอบไปใส่เล่นบ่
เอากระสอบเก็บเดี๋ยวมากระสอบไป
ไปไปไปเอากระสอบเอากระสอบ ไปผม
มึงแบกมึงเป็นผู้แบก
ครับ
กูจะเป็นผู้เก็บ
เออ
เออ โอเคเนาะ
โอเคโอเคแม่
อย่าปากอย่าปากแห้ง
เออมัน สุกเลยเลยนี่ตำนี่พอเก็บแต่อื่นอื่นที่เก็บไปขาย ถ้าอยู่ว่ามันสองไร่นี่ล่ะนี่ที่บ่ได้บ่จะ สามตัน เก็บไปขาย
มาเลยมาเลยบ่มี บ่มี
มามา
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย
โยดโยดเฮ็ดหยังนั่นพากันเฮ็ดหยังนั่น
เฮ้ยเจ้าของเขามาแม่
เฮ้ยรับมือตัวนี้รับมือตัวนี้จับกันนะ โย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  ไว้ ได้แล้วได้แล้วบ้านนี่ ได้แล้ว โอ้โหโถแล้วบ้าน บ้านอยู่ไสนี่
แล้วจับข่อยก็พ่อใหญ่ข่อยอยาก
เว้ยก็จับแล้ว
ข่อยอยาก
อยากหยังล่ะ
อยากบ่เออ
บ่อยากคือบ่ขอ
ข่อยบ่เห็นข่อยว่า
โว้ยบ่เห็นก็ไปขอเจ้าหุ่นอยู่บ้านนั่น
โอ้ยว่าท่านสิว่า
โอ้ยจังไดเนี่ยบ่ได้บ่แล้วบ่แล้ว
ว่าท่านสิว่าว่า อย่าจับข่อยเถอะพ่อใหญ่
จับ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 
โอ้ย ข่อยย้านนะ
บ่จับมีหยังล่ะแลกเปลี่ยนน่ะบาดนี้ มีแนวแลกเปลี่ยนบ่
เอาสิพ่อใหญ่
จังได
ยังไงก็อย่าเอาข่อยขึ้นเฮือนพยาบาลเถอะ
ไอ้หยังล่ะบาดนี้
ข่อยอยากอายลูกอยากอายหลาน
เฮ็ดจังไดบาดนี้
คันสิปรับข่อยก็ปรับนี่ล่ะพ่อใหญ่
เอาหยังล่ะปรับบาดคำว่าบ่มีหยัง
ข่อยสิให้เจ้านอนนำ
เอาจังซั่นบ่
เออ
ห่วย
โอเคเนาะ
คือเลยล่ะ คือคือคือ
คือคือคือ
แม่นแม่น
โอเคโอเค
ไปไปไป ไปไปไปใส่เอาคืนโคตรนี่เนาะ
เออโอเคเพื่อนนี่ละ
ไปโอ้ยเอาตายเว้ย มื้ออื่นมาอีกเด้อถ้าเป็นหยัง บ้านนี่เฮ็ดจังได
หก หกก็สร้างมันพ่อใหญ่หกก็สร้างมัน
บ่
โอ้ยโอ้ยโอ้ยจะมันแสบกับของบักเอือจะมันแสบแสบกว่าบักเอือ
เออจังซี่ไข้ในแม่คันให้ไปปรับพยาบาลน่ะบ่เป็นท่าเด้ โอ้แนวนี้เขาท่ามือมาลักอีกเด้อ
แม่นเนาะพ่อใหญ่เนาะ
แม่นแม่นมาอีกครับ
มื้ออื่น มื้ออื่นข่อยสิมาอีกเด้อพ่อใหญ่เด้อ
แม่นเวลาอะไรอะจักโมง
เวลาใดยามใดข่อยมาข่อยสิเอิ้นหาเจ้าก็นั่งเฝ้าอยู่สวนเออ
เออเอาจังซั่นบ่ บักข้ามาถาแตะเช้าเบิดหกโมงแลงจึงมาอ้อน
โอ้ยข่อยสิมาแต่เช้าบักอื้อแซ่บแฮง
เออจังซั่นไข้อยู่ถ้าเบิดแฮมมือแฮมเว้นบ่เป็นท่าเด้
บักอื้อแซ่บ เจ้าของบักอื้อแซ่บกว่าบักอื้อ
บ่เอาแนวนั้นบ่
เออเอาโอเคเด้อพ่อใหญ่เด้อมื้ออื่นข่อยสิมาใหม่
โอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ยเขาท่าไว้บาดนี้ คือ
แม่ เมื่อวานนี่เป็นแนวใดเดี๋ยวข้อยบ่ทันถามข่าวอยู่อั่นไปลักผู้อื้อเขาอั่นเจ้าของสวนเขามาบอกข้อยแล่นหนีเกือบบ่ทันแล่นหนีสุดขีดว่าแต่เจ้าเด้เป็นแนวใดหนีทันอยู่บ่
มึงอย่าเว้าหลายบักห่ามึงเขาจับกูได้
เอ้าคือจับเจ้าคือจับได้เขาเฮ็ดแนวใดล่ะ
กูล้ม
ขึ้นเฮือนพยาบาลอยู่บ่
บ้านนี่ เราก็จะเอาไปเฮียนพยาบาลกูก็ได้ให้เราปรับอยู่นี่มื้อนี้กูสิไปอีกมึงอย่าไปกับกูเด้อ
บ่ อือ ฮึเราปรับจังได
เราปรับแบบ สุดยอดเลย
บ่
เออ
ให้ผมไปนำอยู่บ่ไปลักมื้อนี้
บ่มึงอย่าไปมึงอย่าไปไปหนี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 เมื่อหนีเมื่อ
อ้าวเอาละเด้อบาด
อือ กูไปผู้เดียวกูดอก
เท่านี้ยามเจ้าของสวนละเด้อบาด
เฮ้ยปรับดีคือหยัง มึงอย่ามาบอกให้กูเด้อกูเป็นแม่มึงเด้อ เขาอ่อง
เออ
มาปรับข่อยเนี่ย ข่อยมาลักบักอื้อเจ้าอีก
สู้บ่ได้สู้ไหวไหวไหวบ่ไหวสู้ไหวแล้ว
มามาข่อยสิให้เห็นดอก
บ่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  เอาบ่เอา
ข่อยเอาเบิดได้บักอื้อเจ้า
เออเอาก็เอาเอาก็เอาเอาเลยเอาเลยเอาเลย เอาเลยเอาเลยนั่น
ข่อยดึงเอาทั้งเครือมันไหน
แม่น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  อยากได้ก็เอา
โอ้ยบ่ใช่คือตัวแท้บ้านมันปรับคือปรับ
โอ้ยบ่ชัวแล้ว
มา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 
สู้บ่ได้สู้บ่ได้
โอ้บ่ใช่ขี้กากแห้ง ฟังเทศปวงชาวประชาแล้วระบาดเข้ามารอบสองรอบสามฝ่ายรัฐก็บ่เคยปราบปรามโรคระบาดลวนลามละไปทุกทุกที่เข้ามาครั้งนี้จนทั่วเมืองไทยเข้ามาครั้งนี้จนทั่วเมืองไทย
ท่านพา จอดรถท่านจะพาผมไปไหน
เอ้ยข้าจะพาท่านไปดูแม่ทองแปนลำอยู่ร่มไม้เห็นเขาเอาออก ออกคลิปออกข่าวดังจังท่านลำอะไรนะไปดูไหม
ระวังตัวไว้ดีๆเถิดนะประชาชนอย่าไปสละกับมันมันบอกกาดยาตึกนะ มันบอกกาดยาตึกนะ
ใช่ไหมนะ
ไม่รู้
ไอแม่ทองแปนไหม
ไม่รู้
ปะโถท่านนี่ถามอะไรก็ไม่รู้สังเกตด้วยกันดีถามอะไรก็ไม่รู้เรื่องเลยท่านแล้วนาฬิกาเนี่ยเอามาจากไหนรู้ไหมนี่เอามาแขวนเต็มเลยนี่
ไม่รู้ ไม่รู้ ไม่รู้
ไม่รู้แล้วเอามาแขวนได้ไงนาฬิกาเนี่ยเอามาแขวนเต็มเลยท่านเนี่ย
ผมไม่รู้
ปะโถไม่รู้งั้นตามผมมาไปดูแม่ทองแปนลำมา ทำไมออกข่าวดังจังอ่ะ
ไม่รู้
ตามผมมาก็แล้วกัน
ผมไม่รู้ให้ผมตามไปผมไม่รู้
แม่ ภาคใต้ภาคกลางภาคเหนือ ทะทะทะ ทะทะ ทะอีหยังล่ะ ไหนนอไหนนอไหนนอ โอ้ย หนูหน้าไปเอ้ย ทหารมา อ้ายตากูเนี่ยตากูเนี่ยหนูหน้าโอ๊ย ว้ากูจะตลบ โอ๊ย
หยุดหยุดยายหยุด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 สิยายสิไปใส่
เออ
เจ้าสิไปใส่หยุดหยุดหยุด
แม่ก็จริง
หยุดหยุดครับหยุดบอครับบอ หยุดหยุดหยุด
แม่ญาติแม่สินี้
บอครับผมบ่ได้มาจับครับยายผมบ่ได้มาจับผมสิมาขอถ่ายรูปน้ำครับ
โอ้โห บ่บอกแน่แม่
ผมบ่ได้มาจับยายอย่าตื่นครับใจเย็นครับใจเย็นเฮ้ยห้ามตื่นห้ามตื่นเข้ามาเข้ามาเฮ้ย
แม่
มาขอถ่ายรูปน้ำ
มาคุยกันก่อนมาคุยกันก่อน
มาคุยกันก่อนมาคุยกันก่อนอ่าสวัสดีครับสวัสดีครับ
อ่าอ่าหวัดดีหวัดดีเจ้าสิไปใส่เดี๋ยวนี้
อ่าสีไปไซนี่ครับ
แม่ก็ว่าจะไปเบิ่งงัว
โอ้ยผมว่าสีมาขอถ่ายรูปน้ำ
ใส่งัวอยู่ใส่งัว
ไอ้งัวครับ
งัวพูนอยู่ไกลๆพุ่น
ว่า
คือบ่มีงัว
พูดงัว
มามาหยังครับ
ผมบ่ได้มาจับครับผมมาสีมาขอถ่ายรูปกับคุณแม่แม่นคุณแม่ทองแปนบ่นี่ครับ
แม่น
โอ้ผมว่าสีมาขอถ่ายรูปน้ำคุณแม่ครับเพราะว่าเห็นคุณแม่ดังแห้งช่วงนี้ตั้งแต่อัดคลิปออกไปกระทบนะครับออกโทรทัศน์ทุกช่องผมก็เลย ว่าอยากมาขอถ่ายรูปน้ำคุณแม่นะครับเพราะผ่านมานี่
มาจังสันเนี่ย
บ่ต้องตกใจครับบ่ต้องตกใจ
แม่โดนเหี่ยวเฮียแม่ย่านทหาร หนูก็ยังตกใจ
สิย่านที่หยังทหารเนี่ย
ย่านทหารที่หนังทหารเป็นตะยานพนันวะครับ
ย่านตัว
ฮะ
ทหารมันบ่เป็นตาย่านแต่มันเป็นตาย่าน
ทหารนี่ออกจากนาออกจากนารักครับ
น่ารักอยู่ตัวแม่หางย่าน
อืม
คือที่ว่าทหารนี่แม่ย่าน
อ่าบ่ต้องย่านผมครับบ่ต้องย่านผมผมบ่ได้มาจับครับผมมาขอไล่เส้นคุณแม่ครับคุณแม่เป็นคนดังนะครับเห็นออกโทรทัศน์ทุกช่องเลยครับทุกรายการทุกเพจเอาไปออกผมก็เลยผ่านมาทางนี้ถือโอกาสมา ขอไล่เส้นคุณแม่ครับ
โอ้ย
อ้าว
ขอลายเส้นแม่ก็บ่มีปากกาแล้วแม่จะไปเลี้ยงงัว
เอ้าบ่มีปากกาผมคือเอากระดาษออกมาเฮ็ดจังไดล่ะครับบัดยังสิได้ลายเส้นแม่
เอาบ่มี ว่าเอาตัวนี้เอาตัวนี้
โอ
แปะโป้เอา
้ โหแม่สิแปะโป้ให้
อิหยังล่ะนั่น
อืมแปะใส่หัวใจนี่แหละ
เออคนมัก
อืม
เขี่ยวหมากเนาะก็ต้องเอาปูน
อืม
วาดลูกอมหัวใจผมเนี่ยครับ
อืม
เอา
อ่าขอบคุณหลายๆครับขอบคุณคุณแม่หลายๆเอา
จ้าโอ๊ย
ท่านประหยัด มาถ่ายรูปด้วยเร็ว
อ่าแม่แม่
เอา เอาให้ท่านประหยัดเอาให้ท่านประหยัดน้ำแม่ครับ
อืม
เอองั้นผมขอลากลับนะขอขอบคุณ
ไปไปไป
คุณแม่มากนะครับสุดยอดเลยแต่งกลอนลำแม่สุดยอดเลยมากๆติดใจคนทั้งประเทศเลย
โชคดีโชคดีนะลูกทหารน่ารักทหารน่ารักไปไปลูกไปโชคดีนะแม่จะได้นอนหลับตา
สุดยอดมากเลยคุณแม่
ไปแล้วครับแม่
บ๊ายบายบ๊ายบายนะทหารที่รัก
ผมไม่รู้ ไม่รู้
เออจะไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้อะไร
ไม่รู้
ไม่รู้ ผมไม่รู้เรื่อง อะไรเลย ไม่รู้